ฝึกอ่านสระไอ ฝึกอ่านสระใอไม้ม้วน จอไอใจ บอไอใบ ยอไอใย นอไอใน สอไอใส ดอไอได พอสำเภา พอไอไพ หอไอไห กอไอไก คอไอไค ชอไอชัย ตอไอไต อไอไอ ฝอไอไฝ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ นอไอใน จอไอใจ ในใจ นอไอใน กออากา ในกา นอไอใน นออานา ในนา นอไอใน รออูรู ในรู นอไอใน คออูคู ในคู บอไอใบ ชออาชา ใบชา มออีมี ยอไอใย มีใย สออีสี ดอไอได สีใด จอไอใจ ดออีดี ใจดี ตออาตา สอไอใส ตาใส จอไอใจ ตอโอโต ใจโต บอไอใบ พอโอโพ ใบโพ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ บอไอใบ หออูหู ใบหู นอไอใน ถอโอโถ ในโถ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ฝึกอ่านสระไอไม้ม้วนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมทบทวนกันบ่อยๆนะครับ แล้วมาพบกับคุณครูเท่นวมินทร์ ลิ้มเจริญใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ